วันที่ 13 มกราคม 2568 เวลา 8:45 น.ที่ห้องประชุมปากเปี่ยนกรมประมง นายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 สำหรับผู้ปฏิบัติงานรุ่นที่ 3 ระหว่างวันที่ 13-15 มกราคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Cloud Meeting เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างจำนวน 80 คนให้มีความรู้ ความเข้าใจในรายละเอียดการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 และนำไปใช้ในการปฏิบัติงานด้านพัสดุได้อย่างถูกต้อง
เนื่องจากวิชานี้เป็นวิชาที่เป็นวิชาที่เป็นเริ่มต้นของระบบซึ่งให้ได้มาซึ่งพัสดุจัดซื้อจัดจ้างป้องกันการถูกดำเนินเรื่องนี้ก็หวังว่าท่านจะได้รับ การจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 สำหรับผู้ปฏิบัติงานรุ่นที่ 3 ณ บัดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับครับในนาม